สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลย ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ครอบครัว Ford แต่ง by แอ๋นนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศแบบ ดูดีพี่ๆ ฝนไม่ตกฟ้าไม่ร้องนะคะ แล้วแบบสกายโดมสวยมากนะคะพี่ๆ เวลามารับรถที่โชว์รูมนะคะ สามารถนอนที่สกายโดมด้วยนะ แล้วพรุ่งนี้เช้ามารับรถได้เลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่อยู่ไกลแล้วก็หาห้องพักอยากได้ห้องพักใกล้โชว์รูมนะคะ ก็แนะนำสกายโดมเลยนะ อ่า บรรยากาศค่ะด้านนอกนะคะ มีรถจอดแบบนี้นะคะ เตรียมส่งมอบแล้วก็เตรียมเบิกเตรียมเลิกลูกค้านะคะ เพื่อที่จะเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ มีรถที่แต่งแล้ว แล้วก็ยังไม่แต่งนั่นเองนะคะ ก็มีเรื่อยๆนะคะ มีเรื่อยๆค่ะพี่ๆ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะพี่ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กจะเบิกมาเป็นล็อตเลยค่ะพี่ เวลาแอนเบิกแอนเบิกเป็นล็อตเลยนะคะ เพราะว่าแอนจะ firm ล้อลายล้อแม็กกับลูกค้าก่อน firm ยาง firm ลายล้อแม็กนะคะ เวลามาส่งจะมาส่งเป็นล็อตแบบนี้เลยนะคะ สำหรับ อ่า พี่ๆที่เลือกล้อแม็กแล้วก็ล้อยางไว้นั่นเองนะคะ ก็จะมาลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ สำหรับ อ่า ท่านไหนที่ผ่านไฟแนนซ์แล้วหรือซื้อสดนะคะ ตอนนี้ก็คือเร่งนะ เอ่อ พอไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บนะคะ ตอนนี้ลูกค้าเร่งรับรถมากๆนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ ให้ไปฉุกละหุกในช่วงของสิ้นปีนะคะ ตอนนี้ไฟแนนซ์ผ่านคือรับรถเลยนะคะ ในช่วงของสิ้นปีก็คือเตรียมข้าวของแล้วก็ อ่า เตรียมข้าวของเตรียมกระเป๋าเตรียมเสื้อผ้าก็คือกลับบ้านได้เลยนั่นเองนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะพี่ๆในช่วง อ่า เหตุการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยปกติแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเรามีรถเป็นของตัวเองนะ ก็จะดีมากๆเลยนะ อย่างเช่น อ่า งวดที่แล้วน้ำท่วมค่ะพี่ๆ ถ้าเรามีรถเราเอง เราดูสถานการณ์แล้วถ้าฝนตก ตกแบบไม่หยุดเลยนะ ตกแบบไม่หยุดต้องเตรียมตัวเลยนะพี่ เก็บข้าวของนะคะ เตรียมตัวเลย เก็บข้าวเก็บของนะคะ เรามีรถเราออกเดินทางได้เลยนะคะ มันดีตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้ อ่า เขตชายแดนนะคะ เขตชายแดน แต่เขตชายแดนตอนนี้ก็มีปัญหากันอยู่นะคะ ถ้าเป็นรถเราเองเราสามารถขนของแล้วก็ขึ้นรถเรา แล้วก็ไปที่อพยพได้เลยนั่นเองนะคะ ก็จะสะดวกสบายมากๆดีกว่ารอเทศบาลนะคะ บางที คือไม่ใช่ว่าเทศบาลไม่ดีนะพี่ แต่หมายความว่าบางทีรถมันเต็ม หรือเขาอาจจะมารับเราช้า หรือเขาอาจจะไม่รู้เราตกหล่นอยู่ บางทีมัน มันไม่รู้อะไรเลยนะคะ แต่ถ้าเรามีรถเราเองนะคะ สะดวกสบายมากๆ เตรียมตัวออกเดินทางอย่างเดียวค่ะนะ ตอนนี้แอนก็เตรียมตัวนะคะ ทำบ้านอยู่ที่ปทุมนะ ถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นมาเงี้ย แอนก็จะได้เอาครอบครัวนะคะ มาที่ปทุมได้เลย ตอนนี้ก็รีบเร่งอยู่เหมือนกันนะคะ หางบประมาณนะคะ เพื่อที่จะตอนนี้ถมดินให้ได้ก่อนนะคะ แอนจะถมดินให้ได้ก่อน พอถมดินเสร็จปุ๊บเนี่ย เตรียมตัวเก็บตังค์นะคะ เตรียมตัวเก็บตังค์แล้วก็ทำบ้านนะคะ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ปลอดภัยนะคะ แอนก็จะพาครอบครัวมาที่ปทุมนะคะ ถ้าสมมุติว่ากรุงเทพนะ สมมติกรุงเทพน้ำท่วมนะ แอนก็จะพาครอบครัวนะคะ ไปที่บุรีรัมย์นะคะ อพยพไปที่บุรีรัมย์นะ เอา เอางี้เลย ให้มันเป็นอย่างนี้เลย ให้มันมีบ้านสองที่ไปเลยนะคะ นะ มีบ้านสองที่ไปเลยค่ะพี่ สะดวกสบายนะ แล้วก็ให้มันไกลกันหน่อย เวลาเราอพยพเราจะได้รู้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือบ้านยังไม่เสร็จเลย ที่ดินยังเป็นที่ดินเปล่านะคะ มาก็อยู่ไม่ได้ ถ้าอยู่มันก็ทำกระต๊อบมันก็อยู่ได้นะ แต่ว่า มันไม่มีห้องน้ำ มันไม่มีน้ำด้วย มีน้ำแต่ว่ามันเป็นบ่อน้ำที่อาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นั่นเองนะคะ อาจจะอาบไม่ได้นะคะ อาบไม่ได้เลยนะคะ ก็ ก็อยู่ไม่ได้นะเองค่ะ น้ำประปาไฟมันมาแล้วแหละ แต่ว่าแอนต้องทำบ้านก่อนเพื่อที่จะขอน้ำประปาขอไฟนั่นเองนะคะนะ มันก็ต่อเพื่อนบ้านได้นะ แต่เกรงใจเขากับพี่นะคะ ตอนนี้ก็เร่งมือเหมือนกันนะคะ ไม่อยากให้ครอบครัวต้องลำบากนั่นเองนะคะ แอน แอนก็ว่าแอนเกิดมาเพื่อครอบครัวนะ <laughs> นะ อ่ะ วันนี้ก็มีรถหลายคันเลยค่ะพี่ เป็นรถที่จอดรอแต่งนะคะ ด้านในมีรถจอดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คันนะคะ รถด้านในมีรถจอดอยู่ แปด คันนะคะ แล้วก็มีรถที่จอดรอด้านนอกอยู่หลายคันเลยนะคะ เพื่อเตรียมจะเข้าไปทด ทดแทนด้านใน รอด้านในออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าแต่งไม่ได้แต่งเสร็จเร็วนะพี่ แต่งแต่ละคันนะคะ ไม่ได้แต่งเสร็จเร็วนะ ต้องรอตามคิวด้วยนะคะ แล้วก็ค่าถ้าคันไหนเร่งจริงๆ ก็ต้องแจ้งช่างอีกทีเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อให้ช่างเร่งมือให้หน่อย อ่า ติดตั้งให้หน่อย เพราะว่าเตรียมส่งแล้วนะ เออ พรุ่งนี้ต้องส่งมอบรถนะพี่ ติด ติดตั้งให้หน่อย เดี๋ยวไหนจะต้องล้างอีกพี่ ถ้าไม่ทันจริงๆ วันนี้ไม่ทันจริงๆ พรุ่งนี้เช้าก็ต้องรีบล้าง ให้ ให้ เอ่อ เขาเรียกอะไร เจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องของการล้าง แล้วก็เคลือบสีต่างๆนะคะ ให้เขารีบมา ก็เกรงใจเขาอีกนะคะ ก็พยายามเร่งให้เต็มที่ให้เร็วที่สุดนั่นเองนะคะ สำหรับ อ่า พี่ๆที่เตรียมรับรถให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อสถานการณ์บางที บางทีเราต้องใช้รถด้วยความจำเป็นนะคะพี่นะ ความจำเป็นต้องใช้รถแล้วนะคะ ต้องมีรถเป็นของตัวเองแล้วอย่างนี้นะคะ ก็ ก็ต้อง <laughs> ก็ต้องรีบจัดไฟแนนซ์นะพี่นะ ท่านไหนสนใจนะ จับจองได้เลยนะคะ รีบจองเข้ามาค่ะพี่ๆค่ะนะ ไฟแนนซ์ทำงานถึงวันที่ ยี่สิบ นั่นเองค่ะนะ ประมาณวันที่ ยี่สิบ รับเคส เซ็นถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นไปได้แอนก็อยากให้มันเร็วกว่านั้น ไม่อยากให้มันฉุกละหุกเกินไปนั่นเองนะ พี่ๆนะ ทุกคัน ทุก ทุกท่านนะคะ ก็อยากให้เตรียมตัวนะคะ ในเรื่องต่างๆ ในเรื่องของต่างๆ ในส่วนของค่างวดเราสามารถจ่ายล่วงหน้าได้เลยค่ะพี่ เผื่อเดือนไหนเราต้องใช้เงินนะคะ สมมุติเราจ่ายค่างวดล่วงหน้าไว้สามงวด บังเอิญสิ้น สิ้นเดือนนี้เราต้องใช้เงินใช่ไหม เราก็ไม่ต้องจ่าย มันก็จะเหลือลดลงมาเหลือสองงวด แต่ถ้าในเดือนถัดไปเรามีตังค์เราก็เติมเข้าไป เติมเข้าไปนะคะ เพื่อให้ค่างวดมันมากกว่าหนึ่งงวดนะคะ นะ เผื่อเดือนไหนต้องใช้เงินนั่นเองค่ะ เป็นการวางแผนที่ดีนะพี่ จ่ายค่างวดล่วงหน้านะ เป็นการวางแผนที่ดี เดือนไหนแอนมีงบแอนก็ทำอย่างนี้เช่นเดียวกันนะคะ จ่ายค่างวดล่วงหน้าไปเลยนะคะ ก็เราหนึ่งเราสบายใจด้วย สองเผื่อเดือนไหนมันจำเป็นต้องใช้เงิน จริงๆมันต้องเอาเงินออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะคะ ถ้าเราจ่ายค่างวดล่วงหน้าไว้นั่นเองค่ะนะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจในส่วนของรถ Ford อยากได้ในส่วนของรถ Ford ไปใช้นะคะ แต่ยังไม่รู้จะดูรุ่นไหนนะคะ แอนขายตั้งแต่ในรุ่นของ อ่า หัวเดี่ยว แคปสี่ประตู แล้วก็รถเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะคะ สำหรับพี่ๆที่อยากได้แล้วก็สนใจนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาค่ะพี่ๆนะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะนะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะคอมเมนต์กันเข้ามานะคะอยากได้รุ่นไหนนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาหน้าโปรไฟล์แอนมีช่องทางการติดต่อค่อนข้างที่จะครบครันนั่นเองนะคะติดต่อได้ง่ายมากๆนะคะ มีครบทุกอย่างเลยเบอร์โทรเบอร์โทรไลน์อะไรพวกนี้มีหมดเลยนะคะพี่ๆนะคะ add เบอร์โทรก็เจอแล้วนะคะนะหรืออ่าไปตามช่องทางนะคะช่องทางอื่นๆนะคะก็ชื่อเหมือนเดิมหมดเลยพี่ Ford แต่ง by แอ๋นนะชื่อเหมือนกันหมดเลยค่ะนะคะชื่อเหมือนกันหมดเลยหาง่ายมากๆนั่นเองนะคะ ไม่ต้องไป search หาตามชื่อให้วุ่นวายนะคะ search ชื่อเดียวเนี่ยเจอแน่นอนนั่นเองค่ะนะอันนี้ก็ยังมีช่างอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ช่างฝั่งนี้กำลังใส่ในส่วนของล้อแม็กนั่นเองค่ะนะช่างยังไม่กลับไม่กลับบ้านเลยพี่เพราะมันมีงานเร่งด่วนมีเคสเร่งด่วนนะคะก็ต้องแบบทำงานกันแบบ เร่งรีบนั่นเองนะคะ อ่ะช่างฝั่งนี้กำลังใส่ล้ออยู่ เนี่ยค่ะ ได้ยินเสียงไหม เนี่ยกำลังใส่ล้อกันอยู่นั่นเองนะคะบางทีโอ้โหงานเร่งด่วนจริงพี่นะคะแอนก็อยากให้มันเสร็จให้ให้เร็วแล้วก็มาตรฐานด้วยนะคะบางทีรีบเร่งเกินไปมันอาจจะไม่ได้มาตรฐานนะคะพี่ๆนะเป็นไปได้ก็อยากให้ เอ่อให้งานออกมาดีนะคะงานออกมาเรียบร้อยงานออกมาดีนั่นเองค่ะพี่ๆนะสำหรับท่านไหนที่ อ่าอยากได้งานละเอียดนะคะก็รอนิดนึงค่ะพี่ <laughs> นะคะอย่างเช่นงานสีงานแรปพวกนี้ค่ะพี่ ก็ต้องรอนิดนึงค่ะแอนไม่อยากเร่งช่างเลยนะคะเป็นไปได้ไม่อยากเร่งช่างเลยเพราะว่ามันต้องรอสีแห้งถ้าทำสีนะต้องรอสีแห้งแล้วมันไม่พ่นชั้นเดียวนะพี่มันพ่นหลายชั้นแล้วก็แรปสีอ่ะบางทีมันมีขอบค่ะขอบมุมตัดอะไรพวกเนี้ย เนี่ยเป็นขอบเป็นมุมเป็นมุมตัดอะไรพวกนี้งานมันละเอียดนะคะก็ใช้เวลาในการแรปนะคะ ไม่อยากให้เร่งเกินไปนะคะอยากให้งานออกมาดีก่อนส่งมอบนะคะรถสวยๆก่อนส่งมอบนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่โชว์รูมนะคะเนี่ยช่างยังไม่กลับนี่รถช่างนะ ช่างก็ยังไม่กลับเหมือนกันนะคะก็ลุยงานเช่นเดียวกันนั่นเองแอนก็เต็มที่วันนี้เป็นวันหยุดนะคะวันรัฐธรรมอ่าวันอะไรนะรัฐธรรมนูญนะคะ ก็รีบเร่งเช่นเดียวกันค่ะ <laughs> เนี่ยล้อแม็กมาส่งกันอย่างนี้เลยนะพี่ ล้อแม็กมากันเป็นล็อตอย่างนี้เลยนะคะ ไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บเนี่ยแอน firm ชุดแต่งลูกค้าเลยนะคะแล้วก็ลูกค้าซื้อสดนะคะแอนก็จะมัดจำมาก่อนนะเพราะว่าซื้อสดค่อนข้างที่เสี่ยงอะพี่ถ้าแต่งไปแล้วลูกค้าไม่รับรถนี่งานเข้าเลยนะคะเซลล์ต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเองนะคะพี่แอนก็จะเก็บมัดจำลูกค้ามาก่อนนั่นเองนะคะตามราคาชุดแต่งหรือครึ่งหนึ่งของชุดแต่งนั่นเองนะคะ ลูกค้าก็กลัวเซลล์ก็กลัวแหละแอนเข้าแอนเข้าใจนะ <laughs> แอนก็เข้าใจแต่ว่าแอนก็ต้อง save ในส่วนของตัวเองด้วยนั่นเองนะคะแต่ว่า พี่ๆไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะคะแอนมีตัวตนนะคะสามารถอ่าค้นหานะคะในเว็บ Ford ได้เลยใส่ชื่อนามสกุลหรือรหัสพนักงานอะไรของแอนแอนจะลงไว้หน้าโปรไฟล์นะตรงนี้ search หาเจอเลยขึ้นเลยนะคะเพราะว่าเราเป็นพนักงานของ Ford อยู่แล้วนะคะจะขึ้นในระบบเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ มีตัวตนจริงนั่นเองค่ะ ไลฟ์สดตลอดพี่ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ไลฟ์สดก็ลงโพสต์นะคะ ลงภาพลงคลิปลงอะไรก็ว่ากันไปอัปเดตอยู่ตลอดเวลานั่นเอง อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เจอ <coughs> เจอเจอกันบ่อยแน่นอนนะคะ ถ้าแอนยังขายรถฟอร์ดอยู่นะคะ จะเจอกันแน่นอนนะคะ ทุกคลิปทุกไลฟ์ทุกโพสต์นั่นเองนะคะ พยายามโพสต์ตลอดแล้วก็ไลฟ์ตลอดนั่นเองนะคะอ่ะโอเคแอนลงไลฟ์ก่อนนะ เจอกันใหม่เลยนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้า